นี่ไงจากวันนี้คลิกขวาแล้วเราก็จะบินได้นะครับแล้วถ้าคลิกรัวๆล่ะเฮ้ยนี่ไงคุณผู้ชมอารมณ์เหมือนแบบมีไอพ่นเนี่ยครับผม เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ไปกันเริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้ก็อยู่ Minecraft Challenge นั่นเองนะครับผมซึ่ง Minecraft Challenge ในวันนี้เนี่ยถ้าเราฆ่าม็อบใช่ไหมฮะเราก็จะได้พลังของม็อบมานั่นเองนะครับผมเอาไปไว้อย่างแรกเลยฮะเดี๋ยวขอสำรวจก่อนแถวนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมเป็นหิมะไปหมดเลยอย่างแรกก็ตัดไม้ก่อนละกันเนี่ยครับผมคือแบบผมเนี่ยไม่ได้ทำมานานแล้วนะสำหรับMinecraft Challenge นะครับผมก็บอกว่ามีคนเรียกร้องมานะครับผมก็เลยจัดให้เลยครับผมซึ่งอาทิตย์นี้เนี่ยก็จะมี Minecraft Challenge เนี่ย2อันเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาขุดหินกันดีกว่านะครับแล้วก็ในการที่เราเนี่ยจะได้พลังของม็อบใช่ไหมเราก็จะต้องฆ่าม็อบนะผมจนกว่าแบบมันจะ drop หัวของตัวเองมานะครับอันนั้นเนี่ยก็จะทำให้เราใช้พลังได้นั่นเองครับผมมาจัดไปนะครับ3อุปกรณ์เริ่มต้นครับผมขาดไปไม่ได้เลย3อย่างนี้เนี่ยแล้วก็ทีนี้เนี่ยมีม็อบอะไรบ้างฮะเอ้ยคุณผู้ชมวิ่งมาทางนี้เนี่ยเจอเรือด้วยฮะไม่คิดว่าจะเจอนะเนี่ยไหนดูดิมีของอะไรให้เราหรือเปล่านี่ครับผมสำรวจเลยจ้ะวันนี้เอาล่ะเนี่ยมีกล่องนะครับเฮ้ยได้เหล็กว่ะแล้วก็เพชรด้วยครับผมจัดว่าแจ่มนะครับเนี่ยเฮ้ยนี่ไงผู้ชมเจอเพิ่มแล้วครับมีของดีว่ะเหมือนจะหมดแล้วเนี่ยครับผมไม่เป็นไรอย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้เหล็กมา4เลยนะส่วนชุดเกราะตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นการระเบิดเนี่ยผมใส่ไปก่อนแล้วกันเหล็กเหรอทำเป็น pickaxe เลยแล้วกันเนาะขาเพิ่มไปครับนี่มี6เลยและก็อย่างต่อไปครับผมเป็นป่า forest นั่นเองฮะแสดงว่าน่าจะเจอม็อบแล้วแหละเอาล่ะจากวันนี้เจอน้องไก่นะครับไหนดูซิถ้าฆ่าน้องไก่เนี่ยจะได้พลังหรือเปล่านะครับสับไปขอพลังหน่อยได้ไหมนี่ไงคุณผู้ชม Chicken Ability นะครับก็จะเป็นหัวน้องไก่เนี่ยครับผมเขาบอกว่าคลิกขวาเพื่อบินเหรอไหนดูดินี่ไงจากวันนี้ครับผมคลิกขวาแล้วเราก็จะบินได้นะครับแล้วก็ค่อยๆล่อนด้วยเหรอเออว่ะถือว่าดีนะเนี่ยแล้วถ้าคลิกรัวๆล่ะบินขึ้นไปเรื่อยๆได้ปะเฮ้ยนี่ไงคุณผู้ชมอารมณ์เหมือนแบบมีไอพ่นเนี่ยครับผมขึ้นมาขนาดนี้เลยแล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าจะตกไปตายนะครับถ้าเราถือไว้เนี่ยมันก็จะล่อนไปเรื่อยๆนะครับผมจัดว่าแจ่มฮะเออว่าทีนี้เนี่ยขอหาเป็นหมู่บ้านได้ปะอยากเจอหมู่บ้านนะฮะไปแล้วกันเฮ้ยนะเจอน้องวัวเหรอขอหน่อยละกันครับผมไหนดูซิเราจะได้พลังอะไรนะครับขอทราบหน่อยครับคือมันจะสูงมาคุณผู้ชมบางทีเนี่ยอาจจะยังไม่ได้นะฮะเจอวันนี้นะคุณผู้ชมเราบินมาสูงมากเลยว่ะนี่มาสูงเกินไปหรือเปล่าเฮ้ยนี่ไงคุณผู้ชมเจอหมู่บ้านแล้วฮะจัดว่าแจ่มแล้วเนี่ยเดี๋ยวขอลงตรงน้ำแล้วกันครับผมลงมาลงมาปึ๊บลงแบบรวดเร็วนะครับโอเคมันจะมีพลังที่แบบทำให้วิ่งเร็วๆวะเนี่ยเอาไปไว้อย่างแรกเลยขออาหารหน่อยฮะหิวจัดเลยมีของอะไรให้ปนหรือเปล่าฮะมีขนมปังเนี่ยผมเฮ้ยเดี๋ยวผู้ชมถ้าเราฆ่า iron golem เนี่ยน่าจะได้พลังที่แบบสุดยอดเลยนะต้องลองครับผมจากวันนี้ต่อขึ้นมานะครับปึ๊บเอาเป็นประมาณนี้แล้วกันก็มาดิครับผมเฮ้ยเดี๋ยวต่อขึ้นมาก่อนโอเคโอเคมายืนบนนี้เหรอแต่ก็โดนตบอยู่ดีแหละไหนดูดิจะได้พลังหรือเปล่าฮะในรอบเดียวเลยเนี่ยเรียบร้อยนะครับฆ่าไปไหวยังไม่ได้ครับผมไม่เป็นไรไว้โอกาสหน้าแล้วกันฮะตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับเดี๋ยวนอนแล้วกันเนาะยังไม่ได้เหรอแล้วบนนี้ล่ะฮะคืออะไรอ่ะอ๋อเป็นทะเลทรายด้วยเหรอเป็นริมชายหาดนั่นเองฮะเอาล่ะนอนได้แล้วนะฮะเปลี่ยนเป็นตอนเช้านะครับผมแล้วก็อย่างต่อไปเนี่ยเรายังไม่ได้พลังน้องวัวเลยใช่ไหมแถวนี้น่าจะมีคุณผู้ชมผมว่าเฮ้ยแต่ว่าก่อนอื่นเลยฮะอยากได้พลังของม้าว่ะขอสับหน่อยได้ไหมฮะยังไม่ได้เหรอเรียบร้อยนะคุณผู้ชมจากวันนี้ได้พลังม้ามาแล้วครับนี่ Horse ability เนี่ยครับผมคือคลิกขวาเนี่ยมันจะกระโดดสูงนะครับโอ้โหผู้ชมกระโดดอะไรขนาดนั้นอ่ะเฮ้ยลงมาปุ๊บแบบมีแรงกระแทกด้วยเหรอใช้ขุดเหมืองได้ปะเนี่ยแล้วถ้าเรามีอันนี้เนี่ยไว้ในช่องเก็บของใช่ไหมมันก็จะวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับผมพี่แต่ชอบพลังกระโดดอ่ะกระโดดขึ้นมานะครับลงมาปุ๊บบล็อกแตกครับผม สุดยอดจัดอะไรวะเนี่ยเออว่ะแล้วถ้าคลิกรัวๆล่ะอ๋อได้แค่ครั้งเดียวนะครับเอาเป็นว่าลองขุดไปเรื่อยๆแล้วกันนะผมจะวันนี้ขุดลงไปเนี่ยมีแร่เหล็กด้วยนะฮะเฮ้ยขุดเหล็กให้เลยเหรอเอาล่ะคุณผู้ชมจากนี้เจอเหมืองแล้วนะครับจะลงไปเลยดีป่าวะน่ากลัวเหมือนกันนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวขึ้นไปเตรียมตัวก่อนแล้วกันครับผมถ้าลงเหมืองเนี่ยก็น่าจะต้องมีดาบไปด้วยนะครับผมเอาไว้ฟัน monster นั่นเองประมาณนี้นะครับส่วนเหล็ก6อันเนี่ยทำอะไรดีวะเป็นถังแล้วกันครับผมอันนึงเนี่ยเอาไว้ตักน้ำนะฮะเอาล่ะตักเอาไว้ครับผมแล้วก็ทีนี้เนี่ยอยากลองหาวัวแป๊บนึงนี่ไงเจอน้องวัวแล้วนะครับขอสับไปหน่อยครับผมได้พลังอะไรอ่ะนี่ไงคุณผู้ชมได้หัวมาแล้วนะครับสำหรับพลังเนี่ยเดี๋ยวเราคลิกขวาดิจัดไปครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนะมันยิงวัวได้อย่างนั้นเหรอ What the fuck คุณผู้ชมเราสามารถยิงกระสุนวัวได้นะครับแล้วมันมี damage ไหมเนี่ยไม่มีนะแต่ว่าเฟี้ยวนี่เหมือนกันครับผมเสกวัวออกมาได้แบบนี้เลยนะฮะแต่ว่าไอ้วัวนี้เนี่ยมันจะไม่ drop ของอะไรนะครับผมถ้าเราฆ่าเนี่ยจริงเหรอไหนลองฆ่าดูดิไม่ใช่เออว่ะทำไมเนี่ยฮะไม่รู้ประโยชน์ของมันเลยฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลงเหมืองกันเลยดีกว่านะครับผมถ้าจะขุดแร่เนี่ยอะใช้พลังม้าแล้วกันครับโดดลงมาแบบนี้ผมก็จะขุดให้เราเลยเนี่ยเฮ้ยผู้ชมเจอเหมืองลึกว่ะอาจจะเจอเพชรก็ได้นะครับใช่หรือเปล่าเอาไว้อย่างแรกเลยราดน้ำไปก่อนนะครับผมแล้วก็อยากลองใช้พลังม้าขุด obsidian ได้หรือเปล่านะครับจัดไปเฮ้ยคุณผู้ชมขุดได้ว่ะโคตรแจ่มครับผมไปนึงราดน้ำก่อนนะฮะขุดได้หรองั้นเดี๋ยวเรามาขุด obsidian กันเลยดีกว่าฮะแค่แบบกดไว้เนี่ยมันก็จะระเบิดแร่ให้เลยฮะถึงไม่ต้องกระโดดก็เถอะได้มา20แล้วนะครับผมอ่ะเก็บน้ำซะหน่อยแล้วกันแต่ว่าไม่เจอเพชรเลยนะเนี่ยแล้วถ้าลองขุดแถวตรงนี้ดูละฮะจะเจอหรือเปล่าขุดไปเฮ้ยได้ตกโลกเลยเหรอ What the fuck คุณผู้ชมมันทำลายใต้โลกได้เลยเหรอเกินไปหรือเปล่านะฮะเฮ้ย Enderman ว่ะขอลองสู้หน่อยแล้วกันครับเผื่อมันจะให้ของอะไรกับเราเนี่ยครับผมทำไมมันหนีจังเลยวะเนี่ย What the fuck กลัวอะไรหรือเปล่านะฮะหาไม่เจอเลยว่ะคุณผู้ชมแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาลงเหมืองกันดีกว่านะครับต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราไป creeper ดีกว่าเอาล่ะนี่ไงคุณผู้ชมได้มาแล้วนะครับไหนดูซิทำอะไรได้วะแต่ creeper คงไม่ต้องเดาหรอกเนาะก็น่าจะระเบิดได้เอาจัดไปนี่ไงโอ้โหระเบิดอย่างแรงแล้วระเบิดไปดิครับไอ้ยาแต่ว่ามี cooldown 2วิเลยนะครับแต่ว่าจัดว่าแรงอยู่ครับผมนี่ตายไปเลยฮะเฮ้ยจัดว่าแจ่มมาเนี่ยแล้วได้พลังของ creeper มาแล้วใช่ไหมต่อไปก็จะเป็น skeleton นั่นเองครับไหนขอลองหน่อยได้ไหมอะสับไปครับผมได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าโอ้โหไม่ได้ว่ะเนี่ยผู้ชมได้พลัง skeleton แล้วฮะขอลองดูหน่อยแล้วกันครับผมทำอะไรได้ฮะจากวันนี้คลิกขวาไปนะครับเฮ้ยนะยิงธนูได้แบบเยอะๆเลยเหรอเออว่ะยิงได้แบบ10 arrow เลยนะครับแล้วก็ cooldown น้อยด้วยนะดูดิโอ้โหยิงรัวๆได้แบบนี้เลยนะครับมันจะโกงกันไปหรือเปล่าแบบเนี้ยไหนลองยิงใส่ monster ดูได้จัดไปครับจากวันนี้ซอมบี้โดนเข้าไปโอ้โหสุดยอดว่ะเฮ้ยคุณผู้ชมเจอเพชรด้วยไม่คิดว่าจะเจอเนี่ยอ่ะขุดไปครับผมได้มาเท่าไหร่รวมมันได้3นะผมซึ่งไม่รู้จะ craft อะไรเลยมันยังน้อยอยู่อ่ะเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะฮะแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปฮะครั้งแรกที่เราจะมาฆ่าเนี่ยมัน fail นะครับผมไหนดูดิ iron golem พลังของเองเนี่ยจะได้อะไรวะต่อขึ้นมาครับฟื้อประมาณนี้ครับผมเอาล่ะไหนดูดิขอลองหน่อยจะได้หรือเปล่านะครับนี่ไงได้มาแล้วคุณผู้ชมพลังของ iron golem นะครับเก็บมาดิครับผมเอาล่ะอันนี้เนี่ยเหมือนว่าถ้าเราต่อยศัตรูเนี่ยมันจะกระเด็นขึ้นฟ้าเลยนะครับไหนดูซิเจ้านี้ต่อยไปครับผมปุ๊บอ้าวไม่เป็นไรเหรอหรือว่าต้องถือนี้ไว้วะต่อยไปครับได้หรือเปล่าอ๋อนี่คุณผู้ชมโอ้โหพุ่งไปนู่นเลยนะฮะตกมาปุ๊บก็ตายครับผมเฮ้ยโหดว่ะสำหรับพลังเนี่ยใช้เป็น iron golem ดูแล้วกันครับผมช่วงนี้ได้พลังใหม่มาฮะงั้นก็ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวขอหาเหล็กเพิ่มก่อนแล้วกันนะครับเราจะได้ไป Nether นั่นเองครับผมเอาล่ะแล้วเราก็มาเผากันเลยดีกว่านะครับไปแบ่งเผาไปฮะมันจะได้เสร็จเร็วๆนะครับผมแล้วก็ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องมี flint and steel ด้วยนะครับ gravel อยู่ไหนวะขอ gravel หน่อยได้ไหม เนี่ยคุณผู้ชมเจอแล้วครับใช้พลังหมาแล้วกันช่วยขุดให้หน่อยครับผมกระทืบไปหนึ่งทีครับเรียบร้อยโอเคได้ flint มาแล้วเอาล่ะไฟแช็กของเรานะครับแล้วก็แร่เหล็กเนี่ยน่าจะเผาเสร็จแล้วนะเรียบร้อยนะครับผมชุดเกราะเหล็กไปเลยพร้อมลุยฮะพร้อมลุยประมาณนี้ละกันนะผมเอ้ยนะกางเกงเปลี่ยนเลยแล้วกันเนาะถึงเวลาไปลุยแล้วฮะวางประตู Nether ไว้ตรงนี้เลยแล้วกันคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นวางเวอร์ชันประหยัดนะครับผมเรียบร้อยฮะไฟแช็กของเราจุดไปเลยเอ้ยนะซอมบี้มาจากไหนวะเนี่ย what the fuck อยู่ๆก็โผล่มาฮะไหนดูซิมันจะไปโผล่ตรงไหนนะครับไม่โดนขังไว้ข้างในก็ถือว่าดีแล้วแหละว่าคุณผู้ชมไปนึงนะลองกระทืบแป๊บนึงอยากรู้มันจะหายไปเลยหรือเปล่านะครับกระทืบไปโอ้โหนี่แตกเลยครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนะเจอ piglin อย่างนั้นเหรอลองสู้ซะหน่อยแล้วกันนะครับ piglin เนี่ยเผื่อเราจะได้พลังนะบินไปฮะบินไปฮะพลังไก่ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวผู้ชมมาถึงก็เจอเลยเหรอ Nether Fortress เนี่ยจัดว่าแจ่มนะฮะงั้นเราก็ไปฆ่า Blaze ก่อนเลยดีกว่าไปบินไปทีนี้เราก็บินสู้กับมันได้แล้วดิว่าคุณผู้ชมมานึงมีพลังธนูนี่หว่าก็ยิงไปดิครับจัดไปตายดิครับผมตายไปดิมีปืนธนูนะครับเฮ้ยแต่มันไม่ drop แท่ง Blaze เหรอเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิยิงเข้าไปนะครับ drop ปะเนี่ยงั้นถ้าเป็นพลังของ golem มาตบไปครับผมบินไปบินแล้วก็ตกลงมานะครับนี่เฮ้ยไอตัวนี้ไม่ตายเหรอถึกจัดครับผมแต่ Blaze น่าจะตายนะลองหน่อยแล้วกันตบไปไม่ตายว่ะแล้วก็บินสูงกว่าเดิมด้วยฮะงั้นก็ดาบฟันเลยแล้วกันหมั่นไส้ว่ะนี่ได้มาแล้วครับผมเฮ้ยอะไรเนี่ยตัวนี้ฮะผมว่าถ้าสู้ตรงนี้เนี่ยน่าจะง่ายกว่านะฟันไปเลยฮะคือเราเนี่ยมี strength ด้วยนะมันก็จะแบบฆ่าเร็วหน่อยนะครับผมก็มาเด้ขอสับหน่อยครับเฮ้ยชาเจ้านี้ยังได้มาแค่3เองนะครับเฮ้ยเดี๋ยว Blaze ability เหรอคือได้พลังอะไรอ่ะเหมือนจะเป็น fireball นะครับไหนดูซิคลิกขวาไปครับผมเฮ้ยเหมือนแบบยิงระเบิดไฟเลยอ่ะโอ้โหโคตรแรงนะครับดูดิบล็อกพังเลยอ่ะเราใช้ piglin นี้เปล่าวะทีเดียวตายเลยหรือเปล่าเฮ้ยตายเลยนะครับโหจริงอะไรจริงครับผมเพราะว่ามังกรเนี่ยต้องโดนแน่ๆแล้วพอเราได้พลัง Blaze เนี่ยเราก็ได้กันไฟมาด้วยนะครับแต่พลังของวัวเนี่ยมันก็โกงดีเหมือนกันนะคุณผู้ชมคือแบบเวลาเราหิวใช่ไหมก็ถือไว้เนี่ยความหิวมันก็เต็มเลยนะครับโคตรดีไม่ต้องพกอาหารแล้วเนี่ยเหลือแท่งสุดท้ายแล้วก็ผมได้มา8แล้วโอเคภารกิจของ Blaze เนี่ยถือว่าเสร็จสิ้นนะครับอย่างต่อไปหา piglin กันดูดีกว่าแถวนี้น่าจะมีเพิ่มนะครับนี่ไงเจอแล้วอยู่เป็นแก๊งเลยเหรอขอลองฆ่าหน่อยแล้วกันครับไหนดูดิจะมีพลังอะไรหรือเปล่าน้องเจอหน้าแล้วฮะสับไปเฮ้ยช้าเรียบร้อยครับผมยังไม่ได้อะไรนะไม่ได้จริงหรอไม่ได้จริงหรอครับฮะเอ้ยเนี่ยผู้ชมได้แล้วครับเจ้านี้เป็นหัว piglin แบบนี้เลยนะฮะเอ้ยเราได้ค่า luck มาด้วยว่ะโชคดีระดับ5เลยฮะก็ถือว่าดีเหมือนกันนะแต่แบบมีอะไรอื่นอีกปะอย่างเช่นคลิกขวานะครับเอ้ยคุณผู้ชมเราสามารถเสกทองได้เหรอโอ้โหเจ้าวันนี้บินบนอากาศได้ไม่พอนะครับมันยังเป็นบล็อกทองอีกอะโอ้โหขอขุดเลยได้ไหมครับเรามาแลกกับ piglin แถวนี้ดีกว่ามาโอเคหมดตรงนี้แล้วนะครับน่าจะพอแล้วมั้งโอ้โห63ครับผมไหน piglin เรามาลองแลกกันหน่อยไหมเริ่มจากเท่านี้ก่อนแล้วกันครับผมอ่ะโยนไปเดี๋ยวหา piglin มาแลกเพิ่มแป๊บหนึ่งฮะไอ้ตรงนี้มีแกง piglin ว่ะแล้วก็มี Nether ruin ด้วยเหรอเราไปหาซะหน่อยแล้วกันนะครับบินมาครับผมแล้วก็แลกเท่าไหร่เดียประมาณนี้แล้วกันโอ้โหเยอะจะจัดนะครับโยนไปเลยแล้วกันทองของเราเนี่ยรวยเกินรวยเกินบอกเลยรวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับโยนไปทีนี้เนี่ยที่เหลือก็แค่รอคุณผู้ชมตรงนี้ในกล่องมีอะไรปะมีกล่องทองให้เรานะครับแล้วก็ของทองนิดหน่อยว่ะไม่เอาแล้วกันนะฮะเฮ้ยนี่ระหว่างรอใช่ไหม Enderman ครับผมไหนดูซิเราจะได้ตบกับ Enderman หรือยังฮะเดี๋ยวเราไปตัวนี้แล้วกันครับสับไปตายไปดิครับผมเฮ้ยเฉอได้พลังปะยังไม่ได้ว่ะงั้นเดี๋ยวเราไปรอของก่อนแล้วกันอะไรเนี่ยฮะยิงอะไรมาครับผมเดี๋ยวยิงสวนซะหน่อยแล้วกันพลัง skeleton ครับผมยิงเข้าไป ลูกธนูครับเรียบร้อยตายครับผมโหดจริงไรจริงล่อนลงมาตรงนี้นะครับไหนดูดิแลกของเสร็จยังเอ้ยได้ piglin ไปไหนวะเนี่ยเอ้ยนี่หายจริงนะเนี่ยหรือเพราะว่าผมไปไกลเกินวะงั้นก็แลกของตรงนี้ไปแล้วกันนะผมมีทองเท่าไหร่โยนไปให้หมดแล้วผมส่วน Enderman เนี่ยลงมาซัดกันเลยดีกว่าทำอะไรเนี่ยฮะทำอะไรตรงนี้ครับสับไปเฮ้ยเสือยังไม่ได้พลังว่ะเอ้ยเนี่ยผู้ชมได้แล้วครับ Enderman Ability นะครับผมไหนดูซิทำอะไรได้กดคลิกขวานะเพื่อ warp นั่นเองครับผมแล้วก็เหมือนจะเร็วด้วยเนี่ยดูดิเฮ้ยคลิกขวารัวๆเลยนะโอเคลงมาตรงนี้เอ้ยได้มาติดดินด้วยเหรอเหมือนจะดีนะครับแต่แบบต้องใช้ระวังหน่อยอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวสร้างประตูไว้ตรงนี้รอเลยแล้วกันครับผมคือแบบเตรียมพร้อมจะกลับจัดๆอะเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับโอเควางไปเอาล่ะสร้างเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับเอ้ยทำไมเสียงมันดังจังวะเนี่ย piglin มันร้องครวญครางอะไรวะแค่มาแลกของก็พอแล้วมั้งงั้นก็เอาตรงนี้ไปเลยเพื่อนจัดไปลงมาฮะลงมาฮะเอาล่ะได้มา11แล้วนะครับขออีกนิดนึงขออีกนิดนึง14แล้วเอาแบบชัวร์ๆฮะเรียบร้อยครับผม16มาแล้วจังหวะนี้ตีตั๋วกลับบ้านเลยฮะ obsidian ตัวนี้ก็ไม่ใช้แล้วครับผมใช้แค่ไฟแช็กเนี่ยจุดไปเลย let's go หนีแล้วหนีแล้วเอาล่ะได้กลับแล้วฮะไหนดูดิโผล่ไหนเป็นป่าไม้ birch นะครับผมเพราะว่าเราต้องมีดาบเพชรแล้วอะตอนนี้ก็มีแค่ชุดเกราะเหล็กนะครับผมแต่ก็ได้อยู่ดาบเพชรของเรานะครับจัดไปนี่เรียบร้อยครับผมแล้วก็คาเป็น Eye of Ender นั่นเองครับผมไปทางไหนฮะ let's go เหมือนจะไปทางนี้นะครับเป็นทิศใต้เหรอโอเคได้อยู่ไปดิครับเอ้ามาถึงก็แตกเลยไม่นะไม่เป็นไรฮะเราก็จะตรงไปทางนี้เลยครับผมบินไปบินไปเฮ้ยแต่เราบินสูงเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ยโผล่อีกทีคือป่า jungle เลยนะครับเดี๋ยวลองโยนอีกสักรอบแล้วกันนะครับเป็นบนนี้นั่นเองครับผมลงมาฮะลงมาไปเลยไปทางไหนครับฟืบยังไปทิศใต้อยู่นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นป่า bamboo เหรอไหนลองตรงนี้ดูดิฟืบเฮ้ยเหมือนจะเปลี่ยนทิศทางแล้วนะครับมาจบอยู่ประมาณตรงนี้นะครับจัดไปเนี่ยคุณผู้ชมลงแล้วครับถึงเวลาแล้วขุดเลยแล้วกัน let's go เรามีวิธีขุดอยู่นี่หว่าพลังมาครับจัดไปต้องใช้ประโยชน์จากพลังมาแล้วแหละทุบบล็อกไปเลยครับนี่ลงมาแบบนี้ครับผมเอ้ยได้คุณผู้ชมยังไม่เจอ stronghold นะแต่แบบเจอเป็นเหมืองอันนี้แทนอะแต่ว่าน่าจะใกล้แล้วแหละผมว่านะลงไปครับนี่ไง stronghold ครับผมในที่สุดก็เจอนะครับเฮ้ย silverfish ไม่เอาดิไม่เอาไม่เอาใช้เป็น Enderman แล้วกันครับ warp ไปลงมาข้างล่างครับผมอยากไปลุยแล้วครับนี่ไงเจอแล้วโอ้โหมีเถาวัลย์ด้วยเหรออย่างแรกเลยขุด spawner ก่อนเลยนะครับเอาล่ะแล้วก็มีเตียงไหมนี่ไงมีเตียงหนึ่งพอดีครับวางไว้ตรงนี้เลย save ไว้ครับผมทีนี้เนี่ยผมว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะมาเรียงอุปกรณ์กันฮะทิ้งของไปเลย skeleton นะผมเอาไว้ยิงเป็นแบบลูกธนูนะครับลูกไฟครับผมอันนี้ก็เอาไว้เติมหลอดอาหารนะครับว้าบอกคงไม่ต้องนะน้องไก่เอาไว้บินนะครับผมโอเคประมาณนี้ที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรแล้วครับเหลือแค่ craft แล้วเนี่ย craft ไปให้ครบ10ลูกนะครับวางไปเลย let's go อยากไปบวกกับมังกรแล้วผมตัวพร้อมใจพร้อมโดดไปเลยครับเอาล่ะไหนดูซิจะอยู่ตรงไหนอยู่ข้างนอกนะครับงั้นก็บินไปเลยแล้วกันแล้วก็จะทำลาย End Crystal ก่อนเลยนะครับผมยิงเป็น blaze แล้วกันครับระเบิดไปนี่ไงระเบิดแบบสะใจจะจัดอะคุณผู้ชมระเบิดไปดิครับแล้วถ้าเป็นลูกธนูอ่ะขอลองแป๊บนึงนะยิงไปครับฟืบโดนป่ะโดนป่ะเอ้ยโอเคโดนอยู่โดนอยู่ยิงเข้าไปนะครับยิงเข้าไปทำลายมันให้หมดครับผม End Crystal เนี่ยชิวๆเลยฮะเฮ้ยแต่ถ้าเป็น blaze มันได้ยิงง่ายกว่านะขึ้นมาสูงๆใช่ไหมแล้วก็ยิงไปครับฟืบนี่หลายๆจุดเลยอ๋อ cooldown มานานกว่านี่หว่าหาเรื่องเหรอฮะมังกรมันหาเรื่องว่ะยิงไปครับยิงไปครับแล้วก็เสาสุดท้ายเรียบร้อยลองยิงก่อนแล้วกันครับโดนป่ะโดนป่ะเอ้ยผู้ชมมันลงมาแล้วว่ะจากวันนี้ก็ยิงระเบิดไปครับระเบิด blaze ของเราเอ้าตายเฉยอะไรวะเนี่ยถ้าเราไม่ถือไว้เนี่ยมันก็จะตกมาตายได้นะครับผมแต่ว่ามันจะสลับอย่างนี้ได้ป่าวะแบบผมถือพลังเนี่ยระเบิดไปนะครับอันนี้มันก็บินไม่ได้ดิก็ต้องเลือกอย่างละอันฮะแล้วถ้าเป็นลูกธนูเนี่ยมันจะไม่โดนเลยเหรอวะดูดิยิงไปขนาดนี้แล้วนะฮะโอ้โหไม่โดนจริงคุณผู้ชมโอเคไม่เป็นไรพลัง blaze ของเรานะครับอันนี้โดนแน่นอนยิงเข้าไปดิครับระเบิดไประเบิดเข้าไปดิครับเข้าไปที่หน้าไหมล่ะเฮ้ยช้านี่ถึงก็บินหนีแล้วผม เฮ้ยถ้าเป็นระเบิดเนี่ยถึงจะบินก็ยังยิงโดนนะฮะนี่ไงลูกบอลไฟของเราผมค่อนข้างเจ็บเลยเนี่ยโดนไปอีกใกล้ตายแล้วครับอีกนิดเดียวเอาล่ะวนมาแล้วนะครับยิงไปเลยแล้วกันตั้งแต่ตรงนี้เนี่ยโดนไปดิครับโดนระเบิดไปดิครับผมตายได้แล้วตายได้แล้วนัดสุดท้ายนะครับเอาเข้าไปกินเรียบร้อยครับผมพลังของ monster ของเราเนี่ยสุดยอดไปเลยนะฮะแต่ว่าเสียดายเหมือนกันนะไอ้ลูกธนูเนี่ยมันยิงไม่เข้าอ่ะไม่งั้นได้ยิงรัวๆแล้วฮะเดี๋ยวระเบิดแล้วกลับกันเลยดีกว่านะครับผมเอ้ยไม่ระเบิดดิเขาเรียกว่าขุดนะครับนี่วาร์ปขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ขุดไปดิครับเฮ้ยช้านี่ไงได้มาแล้วผมได้ไข่มาด้วยนะครับรอบนี้เอาไปวางไว้ที่ไหนดีวะเนี่ยเอาวาร์ปกลับมาตรงนี้นี่หว่าลืมวางไว้บนเตียงแล้วกันนะครับโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครเนี่ยอยากเล่นนะครับผมลิงก์โหลด Data Pack นี้เนี่ยก็อยู่ใต้คลิปเลยฮะสามารถโหลดไปเล่นได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ